มาเพื่อจะขอความช่วยเหลือจากพระเยซูพี่น้องมาวันนี้นะครับไม่ได้มาหาผม ผมมาเจอท่านคนเยอะๆเนี่ยผมก็กลัวแล้ว ผมจะมีอะไรให้ท่านผมก็ไม่มี แต่วันนี้นะครับถ้าพระเยซูเป็นจริงนะครับพระเยซูจะรักษาท่านโรคร้ายท่านจะหายการเงินท่านจะฟื้นผีร้ายท่านจะออกการงานท่านจะดีขึ้นในพระนามพระเยซูอาเมน พี่น้องมาด้วยใจหิวกระหายพี่น้องท่านอาจจะหน้าตาดีนะมานั่งที่นี่หน้าตาดูเหมือนกับเป็นคนไม่มีอะไรลึกๆในใจท่านปิดประตูร้องไห้อยู่ สามีท่านไม่มีชู้อยู่ลูกท่านก็ทิ้งพระเจ้าอยู่ การเงินท่านมันจะแย่แล้วบิลไม่รู้จะจ่ายยังไง พี่น้องมาด้วยใจแบบเหมือนผู้หญิงคนนี้พระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าโมนอสแต่ต้องก็ไม่ขอแตะชายฉลองของพระองค์แล้วจะหายดี พี่น้องเราไม่ได้ต้องการท่องพระคัมภีร์ เราไม่ได้มาเรียนศาสนศาสตร์ เราต้องการฤทธิเดช วันนี้เราต้องการฤทธิเดชการฟื้นคืนพระชน